สวัสดีครับ จะเจอกันอีกแล้วนะฮะ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามีงานของแบรนด์ Hardjeans นะครับ เป็นงานราคาที่ว่าถูกมากนะฮะ นะครับ ตัวนี้ Hardjeans นะครับ ตัวผ้า 16 ออนครับ สี Midnight นะครับ ป้ายหนังแท้นะครับ ปั๊มจมนะฮะ Hardjeans ครับตัวนี้แบรนด์นะครับ งานปักสีเหลืองนะครับ เดินด้ายด้วยสีส้มนะครับ ตัวนี้ นะฮะงานผ้า 16 ออนริมแดงนะครับ งานเย็บลูกโซ่ทั้งตัวนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง 550 บาทเองนะฮะ16 ออน คุ้มมากนะครับ ใส่ปั่นเฟดได้สบายนะครับ นะฮะกระดุมทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ปั๊มนะครับ Hardjeans นะฮะ นะครับ ปั๊มโลโก้นะครับ เป๊กหมุดก็ทองเหลืองนะครับ ด้านในนะฮะ ดูได้เลย งานเย็บสวยครับ งานโพ้งก็สวยครับ เดินด้ายเส้นใหญ่นะครับ นะฮะ ราคา 550 ครับ 16 ออน ราคานี้ถูกมากนะครับ ผมด้านในนะครับ กระเป๋าผ้านะครับ สกรีนนะครับ Hardjeans นะครับ งานเย็บงานโพ้งสวยนะครับ ลองได้เลย นะครับ ถ่ายจากสินค้าตัวจริงนะครับ งานริมแดงครับ 16 ออน ราคาถูกมากนะฮะ 550 บาท ราคานี้หาไม่ได้นะครับ มีแบรนด์เดียวนะฮะ ตอนนี้ที่ขายอยู่ถูกมาก นะครับ ดูรายละเอียดงานเย็บได้ครับ คุ้มมากครับ นะครับ งานเย็บงานโพ้งสวยครับ ทั้งตัวนะฮะ ทุกตัวจะเหมือนกันนะครับ ถ้าถูกใจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ